คำว่าจะไปไปไป
จะไปไปไป
ใช่
ภาษาเหนือว่ายังไงอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จะตายไหม
จะตายไหม
จะตายไหมเอา
มีใกล้เคียงไหม
ไม่ใกล้เคียงเลยค่ะ
เออเวอร์
สวัสดีค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Marble Cafe นะคะ อยู่กรุงเทพนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาสองคน
ใช่วันนี้นะคะเราตื่นเต้นมากทุกคน เพราะว่าจะได้เจอกับคนดังนะคะ ลำโพงนั่นเอง
เย้
ก็คืออาจารย์สมปองนะคะทุกคน
นี่
หลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้ว
ต้องรู้จักกันทั่วประเทศแน่
ๆใช่ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีเกมมาเล่นกับอาจารย์
เกมเล็กๆ น้อยๆนะคะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์กันเลยดีกว่านะคะ
ไป แช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกตอนนี้
ครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นอาจารย์สมปองค่ะ
ครับ
หล่อเปล่าหล่อเปล่า
หล่อมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตื่นเต้นอะ
ต้องถามว่าตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็ทำแบบว่ากาแฟชาไทยโกโก้มินสมปองครับเป็นทางออนไลน์ครับ
ต้องลองไปกินนะคะต้องไปชิม
อยู่ในเพจสมปองนครไธสง
นี่
เดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะคะ
เลยค่ะ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีเกมมาให้อาจารย์เล่น
เกมอะไรยังไงอะ
ก็จะเป็นทายภาษาเหนือค่ะ
อ๋อผมนี่คนอีสาน
ใช่แล้วก็
ทายภาษาเหนือ
ใช่ทายภาษาเหนือแล้วก็ให้อาจารย์อะทายภาษาอีสานมาใช่ปะถูกปะถูกปะ ตื่นเต้นทุกคน
ผมทายภาษาอีสานไปทายภาษาเหนือมาดูที่ว่าเราจะตอบได้ไหม
ใช่ทุกคน
ให้ใครเริ่มก่อน
ปองจุบอะแจงส่งตัวแทนไป เรายิงชุบ ชุบชนะนะชนะทายนะ เฮ้ย
โอ้ยกำลังจะบอกว่าไม่ต่อตรงนู้น
มันจะสูสีอะไรกันขนาดนั้น
โอเคงั้นภาษาเหนือเริ่มก่อน
มี5คำเนาะภาษาเหนือวันนี้นะคะคำแรกนะคะทุกคน คำว่าจะไปไปไป
จะไปไปไป
ใช่
ภาษาเหนือว่ายังไงอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จะไปไปไป
อาจารย์เคยไปแบบเชียงใหม่พะเยา
เคยไปฮะ
เคยได้ยินไหมคำนี้
จะไปไปไปพูดภาษาเหนือ
ใช่ค่ะถ้าเป็นแบบภาษาเหนือจริงๆก็จะไปไปไป
จะปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปก็ปิ๊กไม่ใช่เหรอ
ทายมาเลยค่ะทายมาเลย
จะปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าจะตายไหม
จะตายไหม
จะตายไหมเอา
ปิ๊กใกล้ยังไหม
ไม่ใกล้เคียงเลยค่ะ
จะไปไปไปก็จะรีบไปจะรีบไป
จะรีบไป
จะรีบไป
อันนี้คือคำตอบเลยใช่ไหมคะ
มีคำตอบไหม
คำตอบก็คือผิดนะคะ
ผิดนะคะ
เฉลยทีเดียวเลยหรือว่าไงดี
เฉลยทีเดียวเลยค่ะ อยากรู้ไหมคะคำว่าจะไปไปไปแปลว่าอะไร
งั้นเฉลยเลยแล้วกัน
อย่าไป
ใช่แปลว่าอย่าไป
ใช่
จะไปไปไปนี่แปลว่าอย่าไป
ใช่
อ้าวงั้นอีสานเอาคืนเลยได้ไหม
อ่ะได้มาเลย
อันนี้ของผมง่ายๆเลย
ค่ะ
รู้ตนนี่
รู้โตน
สภาพผมเมื่อกี้นี่แหละ
รู้ตนแปลว่ารู้ตัว
ไม่ฮะ
รู้
ให้โอกาส3 ครั้ง
รู้แล้ว
ยังไม่ใช่
สถานการณ์คืออาจารย์ใช้คำนี้เลย
นี่ได้เลยฮะอ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ดูหน้าน้อง
รู้ตน
มันคุ้นๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผู้ตัวมันใจ
ใจว่าใจ
ใกล้เคียงเลยอ่ะ
สภาพผมเมื่อกี้เลย สภาพพี่เมื่อกี้เลยครับสภาพเมื่อกี้เลย
งง
ไม่ใช่ฮะครบแล้วเฉลย
แล้วอ่ะเฉลยค่ะ
รู้ตนแปลว่า สงสารฮะสงสารฮะ
โอ้ยจริงเหรอ
รู้ตนมาก
เป็นตารู้ตนก็น่าสงสารอย่างเงี้ย
อ๋อ
แหมพอเฉลยแล้วอ้อพอเฉลยแล้วอ้อใหญ่เลยคำที่สองมา
คำที่สองของภาษา
ผิดทั้งคู่นะฮะเมื่อกี้เฉลยกับผิดทั้งคู่นะฮะ
ผิดทั้งคู่นะคะ
คำที่สองนะคะคือคำว่ามาตันหากเลือด
โอ้โห
อันนี้แบบอันนี้ยาก
บอตันหากเลือดบอตันก็ไม่ทันหากเลือดเหมือนกินแบบกินเยอะ
ใช่ไหม
เลือดอะไรเงี้ยยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่มเลย
มันก็คล้ายๆอ่ะแต่มันก็ยังไม่ถูก
ยังไม่ได้กินเยอะ
ให้อีกคำตอบหนึ่งบอกเลยว่าคำนี้ไม่ไวไปค้นหามา
ยาก
ผมเคยได้ยินอาจารย์เฉลิมชัยแกมันจะมีคำว่ายัดมีคำว่าหากเลือดอะไรเนี่ย
feel จะประมาณ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ได้รู้ตัวแล้วกัน
โอเคไม่ทันได้รู้ตัวเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ
รู้ชะตากรรม
ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
มาตันหากเลือดแปลว่าคือทำอะไรไม่ทันชื่อชักช้าอะไรเงี้ย
แค่อย่างตันหักเลือดอะอยาก
ก็ไม่น่าจะยากนะ
แต่ก็ใกล้เคียงนะ
ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไร
ใช่ใช่
โอ้โห
ชักช้ายืดยาดอ่ะ
อ้าวงั้นก็
สารต่อเลย
อีสานมาค่ะ
อีสานจะสับสั้นๆอีลิติ
อีหลีติจริงเหรอ
โอ้โอ้
ถูกเหรอ
ถูก นี่
รู้ได้ไง
สมกับ MJ ก็มีแฟนคลับอีสานเยอะ
ใช่ค่ะ
เราต้องคืนกำไรให้คนให้เล่นด้วย ถูกนะอีลิติคือจริงเหรอเก่งนะเก่งนะเก่งนะ
เก่งไหม
โอ้โหแล้วภาษาเหนือมาที่ยากทุกอันเลย
เดี๋ยวถ้าแพ้ทำอะไรเนี่ย
ถ้าแพ้เดี๋ยวเรามีบทลงโทษ แต่ขอไปคิดก่อน
นะศัพท์ที่สามมา
คำที่สามคือบอกเลยว่ายากเหมือนกัน
ฮะ
คำว่าศูนย์อะศูนย์อาน
โอ้โห
พี่โชว์รู้ปะ
ไม่รู้
ศูนย์อะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ศูนย์ในภาษาอีสานนี่คือโมโหศูนย์อะศูนย์อายเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วไม่ใช่ นะ
ยากกว่าได้ไม่ได้
อีกไม่นาน
ก็ไม่ใช่อ่ะคำตอบสุดท้ายค่ะ
ศูนย์อายศูนย์อะศูนย์อายไม่มีทางเป็นไปได้แล้วกัน
ไม่มีทางเป็นไปได้ ก็ผิดค่ะ
คำนี้มันยากอยู่นะ
ยากยาก
คนเหนือยอมรับ
มีแฟนคนเหนือไม่ได้ละเราอะ
อะศูนย์อายแปลว่า
แปลว่า ผสมปะปนกันไป
ศูนย์อะศูนย์อานศูนย์กันอย่างเงี้ยค่ะวน
ศูนย์กันศูนย์อะศูนย์อายผสมปนเปกันไป
ใช่
ครับ
ผิดนะคะทุกคนตอนนี้ MJ นำนะ 1-0 นะ
อาจารย์ดูเหนื่อยแล้ว
ของเราเราไม่เอายากมากนะ เป็นตาสั่ง
บอกแล้วอย่าตอบให้น้อง
อะไรนะคะ
เป็นตาสั่ง
เป็นตาสั้นเฮ้ยเหมือนเคยได้หนูอ่ะเป็นคนที่ชอบดูหนังอีสานมาก แหยมอะไรเงี้ยชอบดูมาก
งั้นไม่น่าจะยาก
เป็นตาสั่ง
เป็นตาสั้นเป็นตาสั้นอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าเป็นแบบ ออกเสียงเป็นตาสั้น
น่าเอ็นดูอย่างนี้หรือเปล่า
ใกล้เคียงใกล้เคียงมากใกล้เคียงมาก
ผมว่าคู่เนี้ยใช้คำนี้บ่อย
เป็นตาสั้น
เห็นคลิปเขาแต่ละคลิปนั้นเขาจะ นี่ตลอด
เดี๋ยวเราคือมันเหมือนคำสร้อยอย่างนี้ไหมคะ
หยอกหยอก
น่ารักน่าชังอย่างนี้ไหม
ไม่เหมือนเลย
ใช่ไหมคล้ายๆไหม
ใกล้เคียงมากอันเนี้ยแต่ที่คิดคำตอบมามันใกล้แต่มันใกล้เคียงแล้วนะ ให้ถูกก็ยังได้นะเนี่ย
เอ็นดูก็ไม่ใช่
น่ารักก็ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เป็นตาช่างไงตาช่างอ่ะ
อันนี้ไปไกล ผิดเลยแล้วกันเฉลย
เฉลยค่ะ
แต่มันใกล้เคียงนะหน้าหมันไส้
หน้าหมันไส้
โอ้ ต้องหลอกด่าแล้วหรือเปล่า
แต่จริงคำว่าเอ็นดูเมื่อกี้มัน
ร้อยอ่ะ
มันใกล้นะ
ใกล้เคียงเอ็นดูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค
เอาง่ายมาบ้างเอาง่ายมาบ้างเถอะ
เอาง่ายๆ
เอาเป็นคำนี้ดีกว่าบักกล้วยเตะ
นี่
คุณไหมคุณ
อันนี้คุณมากมะละกอ
ง่ายจริง
อ่ะแล้วภาษาอีสานมะละกอคืออะไร
บักกอบักฮุง
บักฮุง
บักฮุงก็ได้บักกอก็ได้
ไม่เอาไปถ่ายเขาล่ะ
เขารู้หนึ่งเท่าแล้วนะหนึ่งเท่าแล้วนะ
1-1แล้วนะ
แนะนำนะไอ้ที่ส่งมาเนี่ยเปลี่ยนยังทันนะพวกเขาเหมือนจะรู้นั่นเนี่ย
เอาหน้าก็ให้เขาถูกบ้างจะเป็นไรไป
เสมอแล้วไม่เอาเปลี่ยน
เหรอ
อันสุดท้ายได้อยู่
อันนี้คำที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
คำที่
สนุกกันใหญ่
คำที่สี่ ได้แล้วพี่รู้
อันที่สี่นี่ไม่เอานะ
ไม่เอา
เพราะเมื่อกี้เขาหลุดออกมาแล้วนะ
มันง่ายมันง่ายมันง่าย
ไม่เอาใช่ปะ
เอาคำที่สี่มาคำสุดท้ายเราอาจจะเฉือนคำสุดท้ายก็ได้
อ้าวเรา
งงดิงงดิ
เหนือก็ทายไปสิ
เราทายไปแล้ว
เราทายไปเมื่อกี้ไงอีสานต้องมา
อ๋อศัพท์ที่สี่ศัพท์ที่สี่
อีสานเนี่ย
ศัพท์ที่สี่โบหูเมีย
ฮะ
โบหูเมีย
โบหูเมีย โบหูเมีย
อันนี้คุ้น
วิ
โบหูเมีย
โบหู
เมีย
ไม่ใช่โมโหเมียโมโหจักเมือเมีย
ยังไม่ใช่ฮะเมียนะไม่ใช่เมีย
เมีย
เมีย
ไม่ใช่เมือบ้าน
ไม่เอกไม่เอกไม่เอกหน่อยโบหูเมีย
เมียไม่เอกเมีย
หงุดหงิดหรือเปล่า
ยังไม่ใช่ฮะ
เหมือนโง่อย่างงี้เหมือนงงงงอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่เชิงไม่
ไม่รู้อะไรเลย แบบมะหูเมียอย่างสักอย่างเลย
มีคำถูกแต่มันไม่เป๊ะนิดเดียว
นี่ผิดกี่ครั้งละ
ครบแล้วมั้ง
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วค่ะ
ใกล้เคียงมากถ้าเฉลยมาจะแบบนั้นเลย
ยังไงล่ะ
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
ไม่โมโหเมีย
พูดใหม่ดิ
สมมติหลับสนิทเลยปลุกไงก็ไม่ตื่นเนี่ยไม่รู้ตัวโมโหเมีย
โมเมีย
โมโหเมีย
โมโหคิง
ไม่รู้สึกตัวเลย
ภาษาเหนือกับภาษาอีสานนี่ใกล้ๆเคียงกันนะ
ใกล้เคียงกันนะ มา1-1อยู่ศัพท์ที่5เขาน่าจะเอายากแล้วเนี่ย
ภาษาเหนือคือคำว่าเหลือกรรม
เหลือเกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลืออีกหนึ่งคำไม่ใช่อีกเหรอ
เหลืออีกหนึ่งคำก็ไม่ใช่
โอ้ยแบบเหลือเชื่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแล้ว
เหลือกรรมดูหน้าดูหน้าทีมเดียวกันช่วยหน่อยดิ
อารมณ์แบบว่าเขาอ่ะเป็นบ่อยเขาเนี่ยเหมือนจะเข้าใจแล้วแต่เหลือกรรมอ่ะแล้วพี่ผู้อะไรพี่ใดเนี่ยแล้วก็ยังทำตัวเหมือนเดิมเหลือกรรมแหม
เหมือนเกินจะเยียวยาแล้ว
มันก็ไม่ใช่อยู่ดีนะ
เหลือกรรมแบบเหลือเกินนั่นแหละเหลือเกินนะเราแบบมันยาก
ได้ปะ
ไปใหญ่แล้ว
ไปใหญ่แล้วเฉลยเฉลย
แปลว่าไม่เชื่อฟังเหลือกรรมอ่ะ
พี่เชื่อฟังตลอดไง
ลึกอ่ะ
ลึก
เหลือกรรม
อะไรเงี้ย
ดื้อเงียบเหมือนจะฟังแต่ไม่ฟัง
อ่ะศัพท์สุดท้ายเหมือนกัน
ค่ะ
อาจจะเสมอไปเนี่ยเพอเวอร์
เพอเวอร์
นี่ใช้ตอนไหนอ่ะ
แบบก็ได้อะแบบกิริยาอาการ
เพอเวอร์เพอหรือเปล่า
ไม่ใช่
เพอเจอร์
มันพยางค์เดียวเลย
พูดหน่อยอ่ะพูด
เพอเวอร์
พูดอ่ะ
เพอเวอร์
ได้ไหมได้ไหมฟิวได้ไหม
ได้
ได้ไหม
แปลว่างงหรือเปล่าคะ
ไม่ฮะมันเป็นศัพท์ขยายนะเขาเรียกอะไรคำสร้อยคำอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่เคยได้ยินเลยนะคำนี้แล้วเราเป็นคนที่แบบมีญาติอีสานเยอะมากแต่ไม่เคยได้ยินเลย
เพอเวอร์นี้ผู้หญิงถ้าทำแล้วไม่ดีถูกไหม
อืม
เวลานั่งห้ามเพอเวอร์นี่ใช้ได้ไหม
ใช่ใช่
อย่างนี้ใช่เปล่า
แปลว่าอะไรอ้าขาเหรอ
ล้อใช่ไหม
เฮ้ยใกล้เคียง
ตอบไม่ตรงอ่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ผมใบ้สุดๆเลยนะ
ขอขยายอีกนิดนึงได้ไหมคะ
มันเป็นอะไรนะก็ adverb อะเนาะ
adverb
เป็นศัพท์ขยายเป็นคำสร้อย
อย่าไป
กิริยาอาการนั่นมีบางนะ
อย่าไปเพ้อเวอร์คือ
อย่าไปเพ้อ
เมื่อกี้หลุดแล้วด้วยนะ
เออ เมื่อกี้พูดอะไรคุณเนี่ย
หลุดไปแล้วด้วย
หลุดเหรอทุกคนขออีกนิดนึงขออีก10 วิอ่ะคำตอบสุดท้ายแปลว่า หลงตัวเองไหม
โอ้ไม่คนละเรื่อง
ผิดเลย
อ่ะเฉลยค่ะ
มันแปลว่าบานบานเพอเวอร์เหมือนขยายออกอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้เขามีคำว่าแผ่มันก็
ใกล้ๆใช่ไหม
ใกล้เคียงมากเลย
โอเคถ้าภาษาเหนือแปลว่าอะไรอะถ้าแบบบานบานเปอร์เวอร์เปอร์เวอร์
น่ะใกล้เคียงเลย
เปอร์เวอร์แม่เคยพูดให้ฟัง
เปอร์เวอร์เปอร์เวอร์ก็คล้ายๆเพอร์เวอร์เลยนะใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่ใกล้ๆค่ะ
ใกล้ๆกัน
เอานะถือว่าสมานฉันท์วันนี้เสมอกัน
เสมอกันโอเค
ไม่ต้องมีใครโดนลงโทษ
โอเค อันนี้อาจารย์ก็กลัวบทลงโทษ เราก็กลัว โอเคเสมอกันก็สนุกสนุกนะคะ5คำ
ครับ
จริงๆมีแบบคำยากกว่านี้อีกนะที่คิดมาเนาะ
โอ้โห ยากเยอะคนละภาคกันด้วยมันจะงงกันใหญ่
ผมเชื่อว่า
ครับ
แฟนคลับของ MJ วันเนี้ยอยากจะฟังสไตล์ของอาจารย์
ครับ
ใช่
สอนอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นคำหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจารย์อยากเล่าเลย
กีเน็ตเล่าไปก่อนแล้วเนี่ยว่าจะตั้งใจมาเล่าเนี่ยแต่ว่าอ่านแล้วเล่าตอนนี้เขาบอกคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มองอะไรในแง่บวกลบยังไงก็เป็นบวกจนได้มีประเทศจีนขุดดินลึกลงไป100 เมตรเจอสายโทรศัพท์เก่าฉลองทั้งประเทศแสดงว่า100 ปีแล้วประเทศจีนโทรศัพท์ใช้แล้วอเมริกาไม่เคยยอมจีนขุดดินลึกลงไปเลย200 เมตรเจอสายโทรศัพท์เก่าเชื่อมกันฉลองทั้งประเทศแสดงว่า200 ปีแล้วอเมริกามีโทรศัพท์ใช้แล้วไทยเราก็ไม่ยอมขุดดินลึกลงไปเลย300 เมตรไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเลย
ไม่เจออะไรเลย
แต่ฉลองทั้งประเทศแสดงว่า300 ปีที่แล้วประเทศไทยมีโทรศัพท์ไร้สายใช้แล้ว
มาไกลนะ
อะไรแล้วก็ฉลองฉลองกันทั้งประเทศประเทศไทยเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาพัฒนาแล้ว
ตอนนี้เหรอคะหนูว่ากำลัง
อย่าดูถูกประเทศตัวเองคนรุ่นใหม่
โอเคพัฒนาแล้วพัฒนาสุดแล้ว
ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ว่าได้แค่นี้
โอ้
แต่เดี๋ยวต้องคนรุ่นเรานี่แฟนๆ MJ แล้วก็ทุกๆท่านเลยต้องช่วยกันพัฒนาต่อ
ใช่แล้ว
อยากเห็นอนาคตประเทศไทยไหม
อยากเห็นค่ะ
หลับตา
โอ้โห
เป็นยังไง
ตอนนี้มืด
นั่นไง อยากให้สว่างไหม
อยากค่ะ
ก็ลืมตาขึ้นมา
โอ้โห
แล้วก็เนี่ยเปิดช่อง MJ อะไรเงี้ยเรียนรู้อะไรต่างๆ
สนุกสนาน
ตอนแรกเก่งๆนะตอนนี้เริ่มแบบ
ผิว
เก่งอย่าไปเก่ง
คือเหมือนการละลายพฤติกรรมกันแล้วเมื่อกี้เนาะ
เราว่า MJ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นเราอะตื่นเต้น
เจอดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจยกมือขึ้น เสียใจเอามือลงนั่นไง
อะไรอ่ะ
ดีใจ
อะไรเสียใจมือลงอะไร
เสียใจเอามืออ๋อโอเคโอเค
อ่ะ
ขึ้นสิ
เอา
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
ดีใจยกมือขึ้นดีใจเอามือลง
ดีใจเอามือ
เอาลงได้แล้ว
เฮ้ย
ต้องมีสติ
เออใช่ชอบอ่ะชอบชอบใช่อาจารย์น่ารักมาก
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะคะ
โอ้ยยินดียินดีตอนนี้เขามีเรื่องฮิตเนี่ยพรบสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยกำลังผ่านวาระแรกแล้วคิดยังไงบ้าง MJ กับเรื่องนี้กับยุคนี้ที่มันโอ้โหคนก็เปิดกว้างเรื่องนี้มาก
ก็สำหรับหนูนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวนี้โลกของเรามันไปไกลแล้วเนาะเราก็อยากให้แบบทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะทุกคนไม่ใช่แค่แบบคู่รักนะทุกอย่าง ทุกคนต้องมีสิทธิพื้นฐานของแต่ละบุคคลอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเราก็อยากผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมเนาะเพราะเราก็เป็นสายนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็ถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยก็อยากให้แบบกฎหมายทุกอย่างมันผ่านแบบ 100% เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าเรายอมรับในความแตกต่างได้โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะ
ใช่
ใช่
ยุคนี้เป็นยุคที่คนเขายอมรับในความแตกต่างกัน
ใช่
อย่างมากทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็เปิดกว้างเรื่องนี้มากขึ้น
ใช่
หลายคนที่ยังไม่เปิดใจเรื่องนี้ก็ได้ข้อมูลก็เปิดใจเปิดกว้างมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะหนูว่าถ้าอนาคตนะถ้าประเทศไทยเปิดอะไรเงี้ยมันโอเคกว่า
เรื่อยๆ
เยอะเลยทำอะไรได้เยอะมากเนาะ
ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแต่เชื่อว่าทุกท่านทุกวันนี้ใจกว้างยอมรับโอ้แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้เขาก็ต่อสู้กันมาค่อนข้างมากนะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา ใช่ ใช่แล้วนั่นแหละ
ก็ฝากติดตามผลงานของอาจารย์ด้วยนะคะไม่ว่าจะช่องทางไหนเนาะมีช่องทางไหนบ้างคะ
อืม อืม
ก็เพจสมปองนครไธสง TikTok สมปองนครไธสง YouTube ก็สมปองนครไธสงครับผม
เอ
ใช่เดี๋ยวเราแปะไว้ให้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆ
๊ เออ
โอ้ยินดีครับยินดีครับ
เลยนะคะ
อย่าลืมทุกคนฝากผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะเป็นกาแฟ
จากชาไทย
โกโก้ชาไทยมิ้นท์นะคะทุกคนคือแบบอยากลองแล้วว่ะอาจารย์จริงๆนะ
อืม
ทุกคนอยากดูไหมอยากดูก็ไปกดที่เพจอาจารย์นะคะไปสั่งซื้อได้เลยโอเค
เดี๋ยวให้ไปลองครับ
ได้โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs>